สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนวิธีติดตั้งลงทะเบียนแอปเป๋าตังรับเงินเราชนะ 7,000 ทั้ง iOS และ Android ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับกลุ่มคนละครึ่งกับกลุ่มเราเที่ยวด้วยกันนี้เขาก็น่าจะมีแอปเป๋าตังแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่เป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอปเป๋าตังนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้จะเอาไว้ใช้รับเงินจากทางรัฐบาล แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นแอปที่เอาไว้ใช้เงิน เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ที่คอมเมนต์ด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จะมีทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ แล้วก็ทำตามนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน iOS นะครับ ท่านก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ตัวอย่าง App Store ของ Apple นะครับ หรือถ้าท่านใช้ Android นะครับ ท่านก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ เป็นหน้าเป๋าตังของ Google Play นะครับสำหรับท่านใดอาจจะงงนะครับ เอ๊ะ อะไรคือ Android อะไรคือ iOS นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าท่านไม่ทราบเกือบทั้งหมดนะครับ ท่านจะอยู่ในเวอร์ชั่นของ Android นะครับ ท่านก็คลิกไปที่ลิงก์ของเป๋าตังเวอร์ชัน Android นะครับ เมื่อท่านเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ท่านก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือไม่ท่านก็เข้ามาที่ Google Play ก็ได้นะครับ ในปุ่มที่ว่าค้นหาแอปและเกมนะครับ ท่านก็พิมพ์คำว่าเป๋าตัง พอกดค้นหานะครับ ก็จะขึ้นหน้าแอปนี้นะครับ ท่านก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ อันนี้ผมสอนเป็นเวอร์ชันแท็บเล็ตนะครับ จะเป็นภาพแนวนอน ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพแนวตั้งนะครับ ก็ต้องรอสักพักนะครับ รอมันโหลดไปเรื่อยๆ สังเกตตรงนี้จะเป็นปุ่มยกเลิกนะครับ นี่นะครับ พอติดตั้งแล้วนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นขึ้นปุ่มสีเขียวมานะครับ เขียนว่าเปิด จากเมื่อกี้เป็นปุ่มยกเลิกนะครับ ตอนนี้คือหมายถึงติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านจะใช้ท่านก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ การเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ท่านก็คลิกถัดไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เขาให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ และเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือท่านต้องจำไว้นะครับว่า ท่านใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ท่านไปลงทะเบียน ท่านต้องใช้เบอร์เดียวกันนะครับ และก็บัตรประชาชนเดียวกันด้วย ท่านผิดไม่ได้เลยนะครับ ผิดคือจบนะครับ ปัญหาตามมาเยอะแยะแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโทรศัพท์หลายเบอร์ และสมาชิกในครอบครัวของท่านมีหลายคน ถ้าท่านจะลงให้คนไหนใช้เบอร์ไหนท่านต้องจำไว้ให้ดีนะครับ สลับกันไม่ได้เด็ดขาดนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ งานเข้าสรุปง่ายๆนะครับ ชื่อกับเบอร์ต้องเข้าคู่กันนะครับ ทั้งในแอปเป๋าตังและก็ในส่วนที่จะต้องลงทะเบียนในภายหลังนะครับ ชื่อและเบอร์โทรห้ามสลับกันโดยเด็ดขาด นี่นะครับเมื่อใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ก็กดขอรหัส OTP นะครับ เพื่อให้เขาส่งรหัส OTP มาที่ โทรศัพท์ของท่านนะครับ เบอร์ที่ท่านใส่นี้ต้องเป็นเบอร์ที่รับ SMS ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีซิมอยู่แล้วก็เปิดเครื่องด้วย พอท่านกดไปนะครับ ปึ้ง จะมีรหัส OTP ส่งมาที่โทรศัพท์ของผมนะครับ ท่านก็เอาเลข OTP ที่เขาส่งมาให้นะครับกรอกลงไปตรงนี้นะครับ พอท่านกรอกลงไปเสร็จ ถ้าเป็นเลขที่ถูกต้องนะครับ ระบบมันก็จะหมุนๆแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ข้อตกลงและเงื่อนไขเป๋าตัง ท่านอยากจะอ่านก็อ่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่อ่านก็เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่ท่านนะครับ อยากจะอ่านก็อ่านนะครับ สมมุติอ่านเสร็จแล้วนะครับ ติ๊กตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ปึ้ง ตรงนี้ก็จะขึ้นแถบเข้มๆขึ้นมานะครับ ก็กดตกลง เขาก็จะให้ท่านระบุพินนะครับ ใส่รหัสพิน 6 หลัก ท่านก็ใส่รหัสพินที่เรียกว่าท่านจะไม่ลืมนะครับ หรือถ้าเงินไม่ได้มากมายอะไร ถ้าท่านไม่สนใจนะครับ ท่านก็ใส่ 1 6 ตัวไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่ซีเรียสเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ พอใส่รหัสเสร็จแล้วก็ขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ผ่านขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มาถึงวิธีการยืนยันตัวตน เมื่อท่านกดที่ปุ่ม G Wallet นะครับ จะขึ้นหน้าตานี้นะครับ ให้ท่านกดปุ่มที่คำว่าเข้าใช้งาน G Wallet ท่านก็กดลงไปเลยนะครับ ปุ่มนี้ปึ้ง ก็จะขึ้นการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล ท่านก็กดยินยอม วิธีที่ผมสอนมาทั้งหมดนี้นะครับ ท่านต้องยินยอมทุกอย่างนะครับ ไม่ยินยอมเขาก็ไม่ให้ตังค์ท่านนะครับ ท่านก็กดยินยอม ปึ้ง เสร็จก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จะมีหน้าที่เขียนว่ายืนยันตัวตนได้ง่ายขึ้นด้วยบัญชีกรุงไทยเน็กถ้าท่านมีบัญชีธนาคารกรุงไทย แต่มีบัญชีไม่พอนะครับ ท่านต้องสมัครกรุงไทยเน็กกับทางกรุงไทยด้วยนะครับ ท่านถึงจะใช้วิธีนี้ได้ ถ้าท่านมีบัญชีกรุงไทยแล้วก็มีกรุงไทยเน็กด้วย ท่านก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะง่ายกว่าวิธีที่ผมจะสอนนี้นะครับ ท่านคลิกเข้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ จะมีการส่ง OTP ส่งกันไปส่งกันมานะครับ แต่เชื่อว่าส่วนใหญ่จะต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ก็จิ้มลงไปเลยนะครับ ปึ้ง จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เขียนว่าสแกนบัตรประชาชน ซึ่งถ้าแอปท่านไม่เคยเปิด มันจะขอสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับ เป็นสิทธิ์อนุญาตกล้อง จะว่าไปแล้วนะครับ ถ้าในขณะที่ท่านทำอะไรก็แล้ว แต่ถ้ามีการเด้งขอสิทธิ์ทั้งหลายท่านต้องอนุญาตทุกอย่างนะครับ ไม่งั้นท่านจะลงทะเบียนไม่ผ่าน ไม่ว่าจะขอสิทธิ์กล้อง ขอสิทธิ์เก็บข้อมูล ขอสิทธิ์รายชื่อ หรือขอสิทธิ์ดาวเทียมของท่าน ท่านต้องอนุญาตหมดทุกอย่างนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้ว ท่านก็เอากล้องหลังเล็งไปที่บัตรประชาชนได้เลยนะครับ ท่านต้องเอาบัตรประชาชนวางไว้นะครับ แล้วก็เอากล้องเล็งให้ได้ประมาณนี้นะครับ มันจะมีวงกลม แล้วก็มีสี่เหลี่ยม ท่านพยายามเล็งให้วงกลมตรงกับครุฑสี่เหลี่ยมนี้ตรงกับหน้าท่านนะครับ พอได้ประมาณนี้ท่านก็กดถ่ายภาพเลยนะครับ ปึ้ง เมื่อท่านถ่ายภาพตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จะมีอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตามภาพมันข้ามขั้นไปนะครับ จะมีช่องให้ท่านใส่ชื่อกับนามสกุลที่อยู่ในบัตรประชาชนนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์นี้ควรจะตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ มิฉะนั้นยืนยันตัวตนอย่างไรก็ไม่มีทางผ่านนะครับ ต้องใช้วิธีไปยืนยันตัวตนที่สาขาสถานเดียวนะครับ เมื่อท่านใส่เลข OTP ลงมาเสร็จปุ๊บ หน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับให้ท่านเตรียมตัวทำการสแกนหน้านะครับ เมื่อท่านพร้อมจะสแกนหน้าเมื่อไหร่ท่านก็กดปุ่มลงไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ท่านต้องเล็งให้เอาตรงเส้นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับครอบใบหน้าที่ท่านจะสแกนใบหน้านะครับ แล้วดวงตานะครับ ควรจะมองมาบริเวณด้านบนนะครับ บริเวณกล้องตรงนี้ ภาพมันถึงจะออกมาเป็นแนวตรงอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านถือเองสแกนหน้าเอง น่าจะไม่ตรงแบบนี้นะครับ น่าจะกลายเป็นก้ม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีควรให้ผู้อื่นเป็นผู้เล็งให้นะครับส่วนท่านก็มีหน้าที่มองที่กล้องตรงนี้นะครับ แล้วให้คนอื่นเป็นผู้เล็ง พอท่านถือไว้สักพักนะครับ มันจะกระพริบสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเขียวสักพักปุ๊บ มันก็จะสำเร็จนะครับ มันก็จะดับไป สักพักจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับ ว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ หรือแจ้งว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จ แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางครั้งอาจจะไม่มีแจ้งมาก็เป็นได้นะครับ ถ้าไม่มีแจ้งมาก็ให้ทำตามนี้นะครับ ท่านก็ลองเข้าแอปเป๋าตังใหม่นะครับ ถ้าท่านเข้ามาที่หน้านี้ได้แปลว่าท่านสำเร็จนะครับ แต่ถ้าท่านกดปุ่มนี้แล้วยังเข้าหน้านี้อยู่ ท่านก็ต้องไปทำขั้นตอนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เรียกว่าท่านก็ต้องมาเริ่มกดปุ่มนี้ใหม่ตั้งแต่แรก แต่ถ้าท่านยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ เมื่อท่านกดปุ่มนี้ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ เมื่อท่านขึ้นหน้านี้แล้วท่านก็สามารถกดใช้สิทธิ์เอาไปซื้อของตามร้านค้าได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จวิธีแล้วนะครับ วิธีการยืนยันตัวตนด้วยตนเองทั้ง 2 วิธีนะครับ ถ้าจะให้ง่ายจริงๆ ก็คือไปที่สาขาธนาคารนะครับ อันนั้นคือผ่าน1,000,000%เป็นวิธีที่ง่ายสุด แต่ก็ลำบากที่สุดเช่นกันนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ